สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ มาดูงานเช้าวันที่2หน่อย ที่อำเภอปากช่องนะ ตำบลพญาเย็นที่เดิม นะครับ ที่งานทำค้างไว้ตอนที่ ทีมงานไม่สบายกันอยู่นะ ตอนนี้ทีมงานหายแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้มันเสร็จ แล้วก็จะขึ้นเชียงใหม่นะ เสร็จนี่แล้วก็จะขึ้นเชียงใหม่นะครับ ก็อย่างนี้แจ้งไว้เสร็จจากเชียงใหม่แล้วก็น่าจะแถวลาดกระบังหรือเปล่า หรือแหลมฉบังไม่แน่ใจลาดกระบังมั้ง นะ แล้วก็เสร็จจากลาดบังแล้วก็จะไปแถวด่านขุนทดนะ ก็เดือนนี้ก็จบแล้วหมดทั้งเดือนนะครับ วันนี้วันที่2เดี๋ยวพาเดินดูเดี๋ยวพากลับกล้องดูนะ มาดูงานวันที่2หัวได้รื้อลงเรียบร้อยนะหัวเก่าเครื่องเก่า หัวใหม่ก็อยู่นู่นนะรื้อลงออกจากชุดเรียบร้อย
วันที่สองไปคานหน้าเลย
อุปกรณ์ก็นี่ เห็นไหม เก็บสีด้านในนะเก็บสีไอ้ที่แบบว่าเหล็กที่มันจะทับกันนะที่มันจะทับกันที่มันจะซ้อนกันอ่ะคือจะทาไปก่อน นี่ก็ไล่เก็บงานคัสซีอยู่ งานคัสซีถ่างเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะจะบอกให้ นี่
เนี่ย
นี่ ดูดิดูหน้าคนนี้ไว้เดี๋ยวเข้ามากันเยอะๆนะ ใครอยากทำเข้ามาหาเฮียเลยเดี๋ยวต่อถังให้ด้วยเรียบร้อยนี่มาเลย
งานดีงาน
เดี๋ยวช่างบอยมาทำให้ที่นี่แล้วก็มาต่อถังด้วยทีเดียวจบแน่
ดีงานไว
งานไวแน่นอนนะครับคัน12ล้อไปวิ่งงานแล้วไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
หาต่อไป
นะฮะ ก็งานถ่างก็ซีก็ถ่างแล้วนี่ก็ ไล่เก็บแป๊บอันไหนที่ทำได้ทำไปก่อนได้เลยนะฮะ เก็บแป๊บคันนี้ก็แล้วก็มี เอาลูกเฟืองไปเปลี่ยนเป็นเฟืองเร็วนะเปลี่ยนเฟืองเร็ว
ได้941มา
ได้941ก็ได้อยู่941ก็ได้อย่าให้มันช้าอย่าให้มันเป็น9ขึ้นอ่ะ9ก็จะดี
กำลังมันเหลือเยอะ
ใช่กำลังมันจะเหลือเยอะ นี่นะเดี๋ยวพาเดินดูมุมไกลนะ อ่ะดูเลย งานถ่างกระซีก็ สวยๆวัดทะแยงมุมได้เป๊ะก็คือเป๊ะ ไม่รู้ว่าถ้าผิดก็ผิดที่ตลับเมตรแล้ว ผิดที่ตลับเมตรแล้ว
จิ๋วที่แนะนำ
<laughs> นี่งานวันที่2นะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีเหล็กที่มันจะต้องไปทับกันผมก็ทาไว้ก่อน นะ เก็บงานได้ทุกจุดนะครับ ก็นี่ แล้วก็ อะไร ที่ต้องใช้ก็
โอ้โหลงหมดแล้วนะ
นี่
ตัดอีก
เห็นไหม วางอยู่นี่แล้วก็ขัดทำความสะอาดรอ นะฮะเดี๋ยวพาเดินไปดูเครื่อง ไป อ้าวมาดูกันต่อ นี่ก็เป็นเจ้าเครื่อง E13C นะ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น380แรงนะเป็นEGR เหลี่ยม นี่นะมันจะมีเหลี่ยมกับกลมนะอันนี้เป็นเหลี่ยมนะครับ เมื่อวานนี้เดินทางมารื้อ2ชุดเลยนะครับรื้อ2ชุดรื้อหัวเก่าด้วยรื้อหัวใหม่ด้วย แล้วก็ถ่างคัสซี ผมใช้เวลาแค่วันเดียวนะฮะรื้อหัวเก่ารื้อหัวใหม่ แล้วก็ถ่างคัสซี วันนี้ก็ไล่เจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะ เหลือแต่ใส่เฟรมลงเฟรมหน้าทำความสะอาดเคลียร์คัสซีให้สวยๆนะครับ แล้วก็ไล่ประกอบนะฮะ ก็วันที่2แล้วนะฮะที่เดิม นะฮะเพิ่มเติม คันใหม่นะฮะ จะมีคันที่3หรือเปล่านะฮะยกแท้งลงไว้รอแล้วเนี่ย นี่นะฮะ คันที่3น่าจะใช่นะเห็นเฮียบอกว่า เดี๋ยวหาหัวได้ก็จะให้ทำคันที่3เลยนะแต่ถ้าผมอยู่แล้วแล้วถ้าหัวมาทันนะ ผมก็จะทำให้เลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องวิ่งย้อนไปย้อนมานะฮะ ไม่ต้องวิ่งย้อนไปย้อนมาตัวนี้เป็นเครื่องหัวเคด้วยนะ ยังไม่รู้ว่าเขาว่าจะหาหัวทันไหมนะ ถ้าหาทันผมก็ต้องอยู่ทำให้นะครับเพราะว่ามาแล้วนะฮะมาแล้ว ก็ต้องทำนะฮะ ก็ไม่นานไม่นานนะฮะรอแป๊บหนึ่ง นะครับ หัวก็อยู่นี่นะเสือชุดนี้ก็คัสซีค่อนข้างจะผุนิดนึงนะ แต่ก็เดี๋ยวจะตกแต่งให้แล้วก็เดี๋ยว อะไรที่มันผุนะเขาก็กะมาให้อยู่นะครับกะมา ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็มาดูกันต่อนะฮะ งานก็เข้าวันที่2งานถ่างคัสซีถ่างแล้ว นะครับเหลือเจาะรูก็เจาะแล้วนะฮะ ทีมงานตอนนี้ครบหมดทุกคนพร้อมนะครับ พร้อม ก็ เดี๋ยวทำให้เร็วที่สุดแล้วกันก็เดี๋ยวมารอติดตามชม ตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะว่าจะเป็นยังไง นะครับก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม